พระเอกเขาพระเอกแต่จิ้มอย่างเดียวเลยเนี่ย หมอบทำไมหืมหมอบทำไม ทำความเคารพอะไรตอนนี้ มารยาทใช้ให้ถูกที่ใช้กับคนไม่มีมารยาทแบบเราไปได้ เออยกสองยกสามเข้ามามาเลย ไงพระเอกอย่างนั้นแหละ ตัวร้ายอย่างเราจิ้มอย่างเดียวนะบอกเลย ง่ายไปซะ ยกสองเหรอไม่เท่าไหร่อ่ะกี่ยกก็มาเนี่ยถือดาบ เท่เฉยๆเนี่ยเตะก็กระเด็นเนี่ย ขนาดคลานสู้นะเนี่ยบอกเลยอ่ะ นี่คว้านเข้าไปคว้านเข้าไปกรงเล็บกลัวไหมกลัวไหม ดัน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 เอาพุงดันน่ะ แกเอาพุงดันฉันเหรออืม โอ้โหอาวุธหล่นอาวุธหลุดมือทั้งสองฝ่าย สู้มือเปล่าไปอ้วนหืม เรียกสบูบี้กูเลย <laughs> มันมัน สู้มือเปล่าไปอ้วนหืม เรียกสบูบี้กูเลย <laughs> มันมันมันจับอาวุธแล้ว เดี๋ยวอาวุธเราอาวุธเราอาวุธเรานี่ได้แล้วได้แล้วกรงเล็บแล้วอ้วนนะ ฮึบจะ ฮึจิ้มฮึจิ้ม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 มาดิมาดิยกขาจะเตะละเตะเป็นแบบเตะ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  ผมโดนมันดึงไปเนี่ยทำไมมันติดเนี่ยอืมสะบัดที อาวุธหล่นทั้งสองคนดีๆหยิบอาวุธก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะอ้วนจิ้มก่อนเลย จิ้มก่อนดีๆหยิบอาวุธก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะอ้วนจิ้มก่อนเลย จิ้ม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 โดนเตะ โอ้ยเกียรู้ไหมน้ำหนักแกเยอะขนาดนี้ขยันโดดทับอีก ยอมก็ได้ยอม ยอมเดี๋ยวเอาตัวละครใหม่มาสู้กับ เดี๋ยวนี้นักหมาจะมีประโยชน์อะไรกับเราไหม ว่างทำไมอ้วนทำไมทำไมหุยหุย เอา เอาอาวุธยืดได้โกงชิป สรุปแกโจมตีระยะไกลได้เหรอ อาเทียวใหญ่เลยได้อ้วน โอ้ยฉันต่อให้แกแบบเตรียมพร้อมแกก็สู้ฉันไม่ได้หรอก อ้วนปุ๋ยอ้วนปุ๋ยละ โอ้ แพ้ทางเต็มๆแก จัดการคนไปทั้งสองคนแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีทางปล่อยให้แกทำตามใจมากกว่านี้แล้วจิ้ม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 พุงมันจิ้มพุงมันจิ้มพุงมันจิ้มพุงเข้าไปจิ้ม โอ้ยอาวุธมันระยะยาวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงไม่ใกล้เดี๋ยวจะจิ้มพุงเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงไม่ใกล้เดี๋ยวจะจิ้มพุงให้จิ้ม จิ้มเข้าไปอีกมีอยู่ท่าเดียวหรือไงวะเนี่ย หมุนมาหมุนมาจิ้มดักเลยมา อุ้ยมันมันมันเก่งมันเก่งมันมันมันเก่งมันโดดทับ <laughs> แกยิ่งน้ำหนักเยอะอยู่มาโดดทับฉันนะอุ้ยมันโดดใส่โดดใส่แต่น้ำหนักแกยิ่งเยอะอยู่จะโดดกระทืบฉันฉันจะเอาอะไรสู้วะ ดูมันนั่งทับเอาเลยอ่ะ <laughs> กระดูกมันคนละเบอร์ไขดังมันไขมันมันคนละชั้น ดาบฉันไม่หลุดมือนะอุ้ยท่าเจ๋งชิบ อุ้ย นี่สไลด์ด้วย <laughs> เจ๋งชิบ สไลด์ไปอีกนี่ นี่แหละตัวพลิกเกมสไลด์เข้าไปอีก ยกตัดสินนะ พี่อ้วน ผมจะตัดสินกับพี่อ้วนยกนี้ให้ได้ ตัดสินยังไงฉันก็ชนะอยู่ดีอย่าพึ่งอย่าพึ่งสงครามยังไม่จบ สงครามยังไม่จบนะรอบนี้ผมเอาจริงนะพี่อ้วน จะเอาจริงทุกรอบเราไม่ใช่เหรอเถียงอีกไม่เถียงอีก ผมว่าผมเริ่มจะอาการหนักแล้วพูดคนเดียวเนี่ย ไม่ วิโจ ข้อที่สุด